เพื่อนเพื่อนเห็นไหมนี่ โอ้ยโอ้ย ขึ้นแล้วนี่ โอ้ยดำพืชดำพืชเก็บกินก่อนนะ มองมาแต่ไกลดำพืชดำพืช เอ้า ว้ายแต่ละยอด ปาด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  พุ่มนี้นะคะ ดูพุ่มนี้ เพื่อนเพื่อนค่ะ มองไปดูสิป้าดสีม่วง เนี่ยเพื่อน ดูดิ บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เต็มต้น อันนี้ข้างทางนะคะ ข้างทางบลูเบอร์รี่ข้างทาง แต่ตอนนี้ ยังไม่สุก ถามว่าเก็บได้ไหมเก็บได้ แต่เปรี้ยว ก่อน วันสองวันก่อน อร่อยอร่อย เก็บกินเก็บกิน ข้างทางค่ะเพื่อนบลูเบอร์รี่ข้างทางค่ะ อันนี้มาตลาด โอ้ยอร่อยว่ะ กินเล่นนะ เก็บกินเล่น เก็บกินเล่นเก็บกินเล่น เยอะมาก ขึ้นแบบธรรมชาติอ่ะ เพื่อนๆดูดิ ดู ต้นเนี้ย เยอะมากเลยอ่ะ ลูกดกแท้ และน้องเกิดธรรมชาตินะ นี่ มีอุปกรณ์ก็มาเก็บได้เลยเนี่ยไม่มีใครว่า ของข้างทางเขาให้อนุญาต ถึงจะเป็นสวนเขาก็ให้ เพราะว่าที่นี่เขาอนุญาต ให้เก็บบลูเบอร์รี่ฟรีได้ในสวนคนเจ้าของมีเจ้าของเขาก็เก็บได้เขาอนุญาตให้เก็บ เพื่อนๆ หัวใจจะวายดูสิดูสิ แต่ละต้นเยอะมากเดี๋ยวก่อนฝั่งนู้นอีกนะเนี่ยอันนี้คือเดินเล่นนะเนี่ย เดินดูเดินเล่นเนี่ยโอ้ยเนี่ยนี่เงยขึ้นหมด ปาติโทปะทัง คือถ้าก้มนะไม่เห็นนะแต่ถ้าเงยลูกเงยต้นขึ้นนะเห็นเยอะเลยอ่ะ